ในการต้อนรับขบวนคาราวาน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจีนโดยสมาคมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศแห่งประเทศจีน
นะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนที่กรุงเทพมหานครในวันนะครับ ในวันที่ประมาณวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับซึ่ง
สถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยและสภาวัฒนธรรมไทยจีน
ในเบื้องต้น ผมเองนะครับวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานก็คือเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างก็คือว่าเรามองว่าการจัดการคาราวานนั้นเป็นการนำมาก็จะเหมือน
จัดงานแถลงข่าวคาราวานรถยนต์สานสัมพันธ์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยจีนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สองครั้งที่ผ่านมาก็คือสามารถสร้างการรับรู้
ที่จะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
นะครับเป็นด่านแรกที่คณะจะเดินทางเข้าประเทศไทย
ถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้
และก็จะเดินทางได้มีโอกาสได้ประสบ
ทั้งนี้เพื่อร่วมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สัมผัสประสบการณ์จังหวัดนะครับ
เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี
เราเพิ่งได้เตรียมการไว้เหมือนกันว่าอาหารถิ่นก็มีความแตกต่างของแต่ละภาคก็ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ทำให้เกิดการรับ
โดยมีนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้
วันในวาโล และเป็นการ
ทั้งนี้คาราวานรถยนต์จะเริ่มออกเดินทางจากเมืองออโดสเขตปกครองตนเองมองโกเลีย
และสมเด็จ พระนางเจ้า และสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนในเมืองโอโตส
ในสาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านเมืองต่างๆของสาธารณรัฐประชาชนจีน
ในมองโกเลียในจะเริ่มจัด
และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
งาน
เข้าสู่ด่านชายแดนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ของปีสองพันสิบหก จี มณฑลฝูหนาน
และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยตามภาคต่างๆโดยผู้ว่าการการท่อง
มณฑลฝูหนาน มณฑลฝูเป่ มณฑล
การท่องเที่ยวไทยจีนค่ะ
เที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดการเดินทางในกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพจากตลาดจีน ให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
มากยิ่งขึ้นนะคะของคาราวานค่ะ
และยังถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
เป็นคาราวานรถยนต์สานสัมพันธ์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยจีนค่ะ
ซึ่งในปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่สามติดต่อกัน
เรียนเชิญคุณสมฤดีค่ะ
และในปีนี้มีจำนวนรถยนต์เข้าร่วมโครงการกว่า
ผู้อำนวยการภูมิภาคมาจนถึงประเทศไทย
เจ็ดสิบคัน โดยใช้เวลาในการเดินทางรวมทั้งสิ้นสามสิบเก้า
เชื่อว่าคาราวาน
วัน
ได้มีประสบการณ์ในการที่จะไปลองที่เรียกว่า local experience ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของประเทศไทยที่จะช่วยการทำให้มีการเพิ่มการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเราก็หวังว่านะครับก็จะทำให้ได้นักท่องเที่ยวคุณภาพจีนจากเข้ามาเพิ่มขึ้นจากโครงการคาราวานรถยนต์ในครั้งนี้ด้วยครับ
Local Experience ในประเทศไทยค่ะ ได้ชิมอาหารเราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมนี้ได้นะคะผ่านการนำเสนอของพี่ๆสื่อมวลชนนะคะซึ่งจะเกาะติดการจัดกิจกรรมครั้งนี้กันอย่างใกล้ชิดค่ะ
นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังคาดว่าการปรับโครงสร้างตลาดด้านการท่องเที่ยว ด้วยการประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียและสื่อออฟไลน์ จะช่วยสร้างการรับรู้ตลอดเส้นทางที่คณะคาราวานเดินทางผ่านไปยังเมืองต่างๆของจีนได้มากกว่า สิบห้า ล้านรายทั่วประเทศจีน
เป็นปีที่สามนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ท่านผู้ว่าการการท่อง